4 3 2อันนี้ถึงเรื่องของตอนนี้คือด้วยของสวนสัตว์ที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็เหมือน เป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันนะต้องระวังยังไงบ้างเอง
จริงๆเราเขาเรียกว่าอะไรอะเราเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะของคุณภูผาจะอยู่ในกรงเป็นสวนสัตว์ที่ไม่ได้ เป็น adventure park อะไรแบบเนี้ยค่ะมันค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้วส่วนน้องสิงโตที่ให้ถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวจะสามารถเข้าไปถ่ายได้ก็จะมี keeper ดูแลตามมาตรการอยู่แล้วก็คือมากกว่า2คนแล้วก็มีการเซ็นใบ แบบเขาเรียกรับรองก่อนเข้าไปถ่ายกับน้องแล้วส่วนมากน้องก็จะต้องอายุประมาณ3เดือนจนถึงไม่เกิน8 ปีเอ้ย8 เดือนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนที่มิ้นเห็นข่าวตกใจไหมคะว่าแบบเพราะ
ตกใจมากค่ะก็คือเหมือนเอาจริงๆอ่ะมินก็คือถามว่าได้คุ้นเคยกับการเล่นน้องมาบ้างแต่ก็จะรู้ว่าสิงโตเราไม่สามารถหันหลังให้เขาได้อะไรเงี้ยค่ะคือมินเหมือนอยู่ในอ่ะเราเคยถูกฝึกมาเราจะรู้วิธีการเล่นน้องม่อนอย่างเงี้ยที่เคยเห็นคลิปเขาก็จะรู้วิธีการเข้าหาคือเราจะต้องทำตัวให้ใหญ่กว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า อันนั้นมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะแรงเขาค่อนข้างปะทะค่อนข้างจะสูงเพราะด้วยอายุปีของเขามาก
แต่ที่มีข่าวอยากกล้าเข้าไปเล่นกับน้องอีกไหมคะ
ก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักค่ะก็อย่างส่วนมากมินจะเล่นไม่ได้เกิน1 ปีอยู่แล้วที่ได้ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสิงโตพวกนี้ก็เป็นสิงโตเลี้ยงแต่มินว่าตามมาตรการสวนสัตว์ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า อะไรที่มันปลอดภัยสามารถให้เราเข้าไปเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่เขาอยากจะมีมาตรการเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คุณภูผาค่อนข้างเคร่งเครียดกับอยู่แล้วอะค่ะมาตรการเขาค่อนข้างแน่นอยู่แล้วก็คืออย่างตัวมิ้นเองเนี่ยไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเล่นได้เลยค่ะก็คุณภูผามีมาตรการค่อนข้างเรื่องสัตว์อะไรเงี้ยเขาละเอียดมากอยู่แล้วค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของแล้วเข้าไปเล่นปกตินะ
คือมันต้องดูเรื่องความปลอดภัยคือบางตัวคุ้นเคยแต่ไม่ได้ keeper ไม่ได้เข้าไปถึงข้างในอย่างเวลาทำความสะอาดใช่ไหมคะเขาก็ต้องเก็บน้องไว้ในกรงเพราะยังไงมันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยอยู่ดีค่ะ
อย่างนี้ต้องมีการเน้นย้ำไหมคะกับแบบพนักงานว่าแบบการที่จะเข้าไปดูแล
ก็หลังจากเห็นข่าวมินว่าคุณภูผาก็คงเข้มอยู่แล้วแล้วโดยปกติเรื่องสัตว์กับเขานี่เป็นอะไรที่แบบ เขาเป็นโดยปกติเขาเคร่งอยู่แล้วอะค่ะมินก็เลยไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่เราจะเข้าไปเล่นกับสัตว์ทุกครั้งคุณภูผาก็จะสอนมินเสมอว่าเราเข้าไปอยู่ใน environment ของเขาอย่าเพื่อเข้าหาสัตว์ไปเพื่อหาคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเขาก็จะมีความว่า ต้องเข้าหาสัตว์โดยการเราต้องตาจ้องตาหรือความคุ้นเคยก่อนอะไรเงี้ยมินก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ เข้าใจ
เรียกว่าภูผา train เรามาดี
<chuckles> ทุกวันนี้ยังโดนดุอยู่เลยค่ะพี่หวา <chuckles>
แต่อย่างนี้มันมีผลนะคะเพราะว่าคนก็จะรู้สึกกลัวสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ทำให้คนเข้าน้อยลงนะ
จากข่าวที่อ่านมันก็เห็นอยู่ว่าทุกคนกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ สำหรับ Bonanza Exotic Zoo ก็มั่นใจได้เรื่องความปลอดภัยเพราะว่าโอเคเราดูแลเรื่องมาตรการต่างๆตรงตามที่ควรจะเป็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะน้องมีนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่มินต้องมีนะ
อ่ะถ่ายรูปกันนะคือ